ขอทีมงานจงโชคดี สาม
ของไผ่ไอ้
สองหนึ่งไป
ทำยุ่นนะครับผมพระเอกใหญ่ในสนามลุงหลอดออกมาแล้วนะครับ ดอกแดกดอกแดกดอกแดกต้นเต้นต้นเต้นต้นเต้นไปได้เสย ทีรี่เลย
แม่จ๋าแม่จ๋า ฮะ
โอ้ยไฟบ่หมุนนะครับเอวแข็งเกเรเกเรไปที่รี่เลย บินได้สูงมากๆนะครับผม
เบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไป
สุดยอดนะครับมาเด็ดมันหนึ่งของลุงหลอดนะครับ
ก็เป็นบังไฟตัวเลขสูงไอ้ข้าง สนใจเด้อท่านเลย อ่าสี่สิบคะแนน ยังเหลือยังไหลนะครับลาง
โอ้โยกแล้วครับโยกโอ้
หลุดกัน
เบรกแล้วนะครับ อ่ะงามเหลือเกินนะครับ สุดยอดการเดินทางครับสำหรับทีมงานทำยุ่นนะครับ
หัวไปยังบ่แย่
ไปพอยังแย้มนะครับตอนนี้ยังล่างอยู่นะครับล่างไว้ลูกล่างไป มัดเด็ดของลุงหลอดเลยนะครับบางนี้นะครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับที่ขามเลข
หัวไปยังบ่แย่
หัวไปบ่ยังแย้มนะครับเปิดแล้วลูกเปิดแล้วเปิดแน่เปิดแน่เพื่อความเบานะครับต้องเปิดให้ได้สถานเดียวนะ
แหลมออก
เปิดแล้วนะครับผมหัวไฟเปิดแล้วนะครับ
ออกพุดฟัดแล้ว
อ่าหัวไฟเปิดแล้วนะครับผม
พุดออกแล้ว
ปุดออกแล้วอ่า
อ่า
เบื้องต้นนาที่หางดีนะครับ
หางดี
แก้วนะครับผมเหลือแต่หวานนะครับ
แม่แม่
นอนเมบดูดนมตาเหลี่ยมแมบแมบครับสี่สิบห้าแปดสิบห้านะครับผม
หลุด คือเรียกว่า
ว้าวนะครับผม <laughs> อ่ะรอลุ้นกันต่อไปครับสำหรับทีมงานทำยุ่นนะครับเบื้องต้นดีมากๆนะครับช่องลุงหลอด FC นะครับผมอ่าลุงหลอดหวานเจเลียบนะครับเมื่อนี้กับผ้าพีผ้าน้องครับเงยหน้าสูงบ่ได้วิ่งนะครับผม บังไฟบังนี่ข้อดีคือบินได้สูงข้อเสียคือไล่หน่อยนะครับผม ตรงๆเลยนะครับร้อยเจ็ดสิบผ่านไป อ่ะรอลุ้นต่อไปนะครับสำหรับทำยุ่นบังไฟบางนี่ลงพื้นลุงหลอดก็กลับบ้านทันทีนะครับพอเดินมาหาหอดรถแล้วนะครับ สองร้อยสิบคะแนนผ่านไปนะครับเบาดีเบาดีแก้ว เป็นบังไฟบ่ค่อยอยากหมุนนะครับผมต้องหมุนให้ได้นะครับผม ลดระดับลงมาเป็น หือ หารอลุ้นกันต่อไปนะครับผมต้องเมฟต้องวนต้องขวางให้ได้นะครับ ต้องหมุนวนนะครับบ่วนนะครับบางเป็นบังไฟบ่วนนะครับผม มีแบบเสียวนะครับอ่ะรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสิเป็นอย่างไรครับรับที่งานทำยุ่นครับ สองร้อยเก้าสิบผ่านไป เบิ่งให้ดีนะครับบ่ฮู้ที่ขามได้หรือไม่รอลุ้นกันต่อไปครับ สามร้อยสิบวิผ่านไปให้ความสนใจนะครับ สิขามไปได้หรือไม่นะครับรอลุ้นกันต่อไป เหนือควันขึ้นไปนะครับตอนนี้ สามร้อยสามสิบผ่านไป ใส่ไอ
ให้เขาสี่กันอยู่แถว
อ๋อ
ผ่านละลำแล้วฟันลำ
แม่นคันเราล่ำนี่นะสิผ่านแล้วนะ แดงไฟมันไปไกลมันตัวน้อยมันก็เลย
เรื่อยๆ
เออ เพราะว่ามันไปทางนี้มันละลอยไปพุ่นแล้วเนาะ ซอยได้หลายเด้ ไปน้ำร่มนี่ได้อีกเกือบห้าสิบวิพุ่นเด้บ่แม่นหน่อยๆเด้เพราะว่าไปน้ำร่มทางพุ่นครับพุ่นเขายังสี่อยู่หม่องเก่าอยู่ สี่ต่ำๆก็ยังยังยังสี่อยู่คือเก่าอยู่นะมันมันบ่ได้ว่าลดระดับแห้ง ถ้ำยุ่นนี่บ่ ยี่ห้อหางเขานี่สุดยอดนะครับน่าจะหวานเจเล็บๆนะครับผม เพิ่นปวดแขนแล้วเพิ่นเอาลงแล้วนะครับ ฮะสามร้อยแปดสิบผ่านไปหวานเจี๊ยบแล้วนะครับผมผ่านนะครับผมนักเรียนเข้าแถว แก้วนะครับ งั้นในลงนะครับ ก็จิมองเลขสี่ร้อยหมดแล้วนะครับผมสำหรับลุงหลอดนะครับว่านะครับ สี่ร้อยบานไปสี่ร้อยลีนะครับ ตามลงมาตึมเวลาเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สี่ร้อยห้าคะแนนทำยุ่นคุณทำได้ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ